สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเตยเช่นเคยค่ะ สยามนิสสันสมุทรสาครนะคะ สาขามหาชัยเมืองใหม่ค่ะ วันนี้เตยอยู่เวโชว์รูมอีกแล้วค่ะ ก็รถวันนี้จะพามาชมรถเป็นตัวอเมร่าเทอร์โบนะคะ ตัวรองท็อปค่ะตัว V ค่ะนะคะรถก็จะอยู่ที่ 625,000 บาท คันนี้เพิ่งลงเทรลเลอร์มาเมื่อเช้าเลยนะคะ ก็ รอส่งมอบให้ลูกค้าค่ะ ก็ยังไงถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยู่ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ โปรดีๆมากเลยค่ะ โปรก็คือเป็นโปรเดียวกับมอเตอร์โชว์เลย โปรก่อนปีใหม่อะไรตอนนี้คือซื้อได้ โปรเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็พวกชุดชมชุดจดหรืออะไรเงี้ยค่ะเป็นของปีหน้าใหม่ เป็นของปีหน้าหมดเลยนะคะ เมื่อต้นเนี่ยหลังพาชมค่ะเป็นตัว V ก็หน้าตาหล่อๆแบบนี้เลย แต่เดี๋ยวไม่ต้องห่วงค่ะ เดี๋ยวแต่งให้แบบจัดเต็มเลย อันนี้เราพาชมแบบเดิมๆก่อนนะคะ ด้านในค่ะ ก็จะเป็น two-tone ประมาณแบบนี้แล้ว เป็นกล้องรอบคันให้ค่ะ นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์บอกค่ะว่าเป็นรุ่นตัว V นะคะ ด้านหลังก็คือกว้างมากๆ พร้อมชุดปะยางอะไหล่ค่ะ ก็ภายในไม่ต้องห่วงเลย หน้าจอเป็นแบบ TFT ให้แล้วค่ะ ขนาดรถเดิมๆยังหล่อขนาดนี้ ถ้าเกิดจัดเต็ม ถ้าแต่งจัดเต็มจะหล่อขนาดไหนนะคะ ก็เดี๋ยวเตยจะมาอัปเดตตอนแต่งเต็มให้แล้วอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าใดสนใจอยู่ก็โทรสายด่วนเข้ามาได้เลยค่ะ 099 ค่ะ 5310703 ค่ะ หรือติดต่อเตยได้ทุกช่องทางเลยนะคะ เพจเฟซไลน์ YouTube นะคะ TikTok เข้ามาได้เลยค่ะยังวันนี้เตยขอตัวก่อน สวัสดีค่ะ